เหมือนจะรอดแต่ไม่รอดก็คือดาว นางสาวปินทิราการิวัน พี่สาวของเดือน นางสาวปฏิตาเบี้ยบังเกิด โดนคดีฟอกเงินตามน้องสาว และถูกส่งตัวเข้าเรือนจำเจริญรอยตามน้องสาวทุกประการ ช่วงแรกดาวเคยออกตัวทำทีช่วยตำรวจในการคลี่คลายคดี ด้วยการชี้เป้ากระเป๋าสีชมพูที่ใช้ขนเงิน จนมีกระแสข่าวออกมาว่า มีโอกาสที่กองปราบจะกันตัวดาวไว้เป็นพยาน แต่เพราะดาวให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนไม่มากพอ ดาวจึงเจอชะตากรรมแบบเดียวกันกับเดือน ดาวนั้นแม้จะดูบ้านๆไม่มีลุคไฮโซแหลๆแบบเดือนผู้เป็นน้อง แต่เนื้อแท้แล้วสองพี่น้องคู่นี้ไม่มีอะไรต่างกัน ดาวให้การเฉยๆไปมา ไม่เคยเปิดปากซัดทอดใดๆไปถึงทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ว่าเป็นจอมบงการอยู่เบื้องหลังคดี 39 ล้าน และปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นกับแผนการฉ้อโกงใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้ดาวเคยถึงกับปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงว่าไม่ได้ร่วมเดินทางไปขนเงิน 39 ล้าน เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นวันถอนเงินจากธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว คงคิดว่าลำพังนำรถไปจอดใต้ห้าง เพื่อรับเงินส่วนแบ่ง 20 ล้านไปส่งให้ทนายตั้มคงจะรอดคดีไปได้ เพราะไม่มีพยานในธนาคารคนไหนเห็นหน้าเธอ แต่ตำรวจกองปราบเหนือชั้นกว่าเยอะ จัดการไปเช็คการสแกน QR Code จ่ายค่าจอดรถของห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วเจอหลักฐานสำคัญเต็มๆ บัญชีธนาคารที่สแกนจ่ายค่าจอดรถดันเป็นของดาว นี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีทางปฏิเสธได้เลย ขณะที่คำให้การเบื้องต้นของเล็ก สมุนของทนายตั้มซึ่งเป็นหัวหน้าทีมขนเงิน ก็ยืนยันว่าดาวเกี่ยวข้องในวันดังกล่าว ดาวกับเดือนเลยได้ไปเคียงกันในคุก ด้วยข้อหาเดียวกันทำตัวเป็นหมาปากแข็งเหมือนกัน แหล่งข่าวคนใกล้ชิดของพี่อ้อยจตุพรอุบลเลิศเผยว่า นาทีนี้พี่อ้อยแค้นทนายตั้มและคนรอบตัวทนายตั้มมากที่สุด จากคดีต้มตุ๋น 39 ล้านนี่แหละ เพราะทุกคนไม่ว่าทนายตั้ม เดือนและดาว ล้วนแต่สนิทคุ้นเคยกับพี่อ้อยเป็นการส่วนตัวทั้งสิ้น เวลาไปให้ไปเที่ยวฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆ ครั้งละ 3-4 ล้าน ก็จะมากันครบเซตนี้ รวมไปถึงลูกๆของทนายตั้มด้วย ตอนส่งเสียลูกทนายตั้มให้มาเรียนภาษาที่ประเทศฝรั่งเศส ช่วงปิดเทอมที่เมืองไทยเป็นเวลา 2-3 เดือน ก็ไม่ได้มีแต่ลูกทนายตั้มที่พี่อ้อยให้การดูแล แต่ดาวนี่แหละที่ติดตามลูกของทนายตั้มมาอาศัยอยู่ที่บ้านพี่อ้อยด้วยตลอดเวลา โดยพี่อ้อยให้ทั้งเงิน ทั้งความรักความเมตตา แต่สุดท้ายคนโคตรเหง้าตระกูลนี้ ทั้งทนายตั้ม เดือน และดาว ต่างร่วมมือกันหลอกเอาเงินของพี่อ้อยไป ในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำพฤติกรรมเข้าข่ายเนรคุณเป็นปกติธุระ ซึ่งสร้างความเจ็บปวดหัวใจให้พี่อ้อยอย่างที่สุด แล้วพี่อ้อยก็แปลความเจ็บปวดนั้นให้เป็นความแค้น ถึงตอนนี้ใครจะขนเงิน 71 ล้านมาคืน มาเจรจายอมความ พี่อ้อยจะไม่มีวันยอมรับ ไม่มีทางให้อภัยเด็ดขาด ยิ่งตระกูลเนรคุณนี้ลั่นวาจาน่ารังเกียจไว้ ยิ่งต้องจัดการให้สุดซอย อย่างทนายตั้มใช้คำว่า กล้าดีอย่างไรมาแจ้งจับ ขณะที่เดือนเมียทนายตั้มก็พูดว่าทำไมพี่อ้อยมากระทำเช่นนี้กับเธอ แต่ละคนนอกจากไม่สำนึกในความร้ายกาจของตัวเองยังจะหลอกตัวเองอีกต่างหากว่าเป็นผู้ถูกกระทำโดยพี่อ้อยทั้งนี้คดี39ล้านเดิมทีพี่อ้อยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแม้แต่น้อยมุ่งไปที่คดี71ล้านเป็นหลักแม้จะรู้สึกตังหงิดตังหงิดถึงความไม่ชอบมาพากลแต่ลำพังพี่อ้อยเองไม่สามารถเจาะทะลุเงื่อนงำอำพรางที่ทนายตั้มกับพวกจัดฉากขึ้นมา กระทั่งกองปราบมาช่วยสืบสวนพี่อ้อยจึงถึงบางอ้อว่าตัวเองโดนหลอกอีกคดีแถมมีตัวละครมาเกี่ยวข้องมากมายล้วนแต่คนรู้จักกันทั้งนั้นไม่ว่าจะทนายตั้มนุสาดาวเล็กต่างมาช่วยกันเล่นละครกับพี่อ้อยกันสนุกสนาน ยิ่งปลุกให้พี่อ้อยตาสว่างและปวารณากับตัวเองไว้ว่าอาชญากรพวกนี้ต้องติดคุกสถานเดียวเท่านั้นถึงจะสาสมกับความชั่วของพวกมันไม่มีใครหน้าไหนจะมาขอเจรจายอมความได้ ตอนนี้มีข่าวลึกจากกองปราบว่าไปไปมามาอาจมีตำรวจโดนคดีด้วย เพราะการไปเกี่ยวข้องของตำรวจรายนี้ไม่ใช่ประสาคนรู้จักกันแต่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนเรื่องนี้ต้องติดตามกันอย่ากระพริบตา